ผู้ชาย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam นะครับ แล้วก็ F ติงจิกเบลในโลกใบนี้เลย
โอ้ย
S โลแกนคุณๆนะของใครเอ่ยนี่ตอนนี้อยู่กับเน็ตไอดอลนะครับ
ไหนล่ะ
เขามีชื่อว่าเล็กซี่
ขยี้หัวนมสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว
ขยี้ดารา
Socialcam เว็บว่าเธอแย่งสโลแกนฉันไปหมดแล้วแล้วฉันจะพูดอะไรล่ะพี่โก้
Everything จิกเบลในโลกใบนี้ นี่ปกติไม่กล้าอ่านเลยนะเล็กซี่
นะ นี่เป็นหน้าสดครั้งแรกในชีวิตนะ ต้องบอกเลยว่าพี่โก้หน้าใสมากอ่ะ
ขอบคุณมาก
จริงๆ แล้วผมนี่คือผมปลาทองเหรอ
เออ ประกาศ
ไม่ใช่ปลาทองปลากัดดู
เปล่านางไป
เป็นปลากัด
นางไปสงกรานต์แถวพระประแดงไงแล้วเขาก็เล่นสีนึกออกปะ
จ้า ป้าป้าฉันงมดูใกล้ๆก็ได้
เกรดเก้าเกรดเอ้ย ดูสิเห็นไหม
อันอันนี้เกรดเก้าเหรอ
ชีวิตจริงไม่อยากอัด Socialcam ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละโดนแต่รังแก
อันนี้เกรดเก้าเหรอ
หาเกรดเก้า
นี่แฟนคลับถาม
ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์พระประแดงเหรอ
แฟนคลับถามมาเยอะมากพี่โก้มีแฟนยัง
ตก อะไรนะ
แฟนคลับถามมาเยอะมากว่าพี่โก้มีแฟนยัง
อยากมีมากเลยอะครับ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดกดร้อยไลค์ไปหาที่บ้านเลยนะครับ
ร้อยไลค์
ส่วนกดสองร้อยไลค์จะวางเงินไว้ตรงหัวเตียง
เออเลิศเออเลิศ
แต่ถ้าเกิดกดเกินห้าร้อยไลค์เนี่ย ผมไม่กดว่ะ
ไม่มีอะไรให้
กดห้าร้อยไลค์ได้โคลี่ซีรั่มด้วยแถม
เออ เออ กดห้าร้อยไลค์แชร์นี่แจกครีมหน้าเด้งฟรีเอาสิบรางวัลเลย
เออ
ดี
อุ้ยเยอะไป
ใจปั้ม
พูดเลย
มาบัฟฉันอีก
ว่าของอันเนี้ย
เบาสิก็เป็นเจ้าของอ่ะ
ของอ่ะดีกว่าอีทูดี้ในยาฉันพูดตรงนี้
เธออย่าไปบอกเขา
พูดเหรอพูดเหรอพูดเหรอไม่พูดพูด
เดี๋ยวเขาฟ้อง
ค้าขายเราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้เป็นการ
เล่นครับบอกว่า
เดี๋ยวเขา
พูดเล่น
ครีมนี้เนี่ยบอกเลย
ฟ้อง
เออ
ว่าแพ็กเกจสวยมาก
เออ
ไรใช้ดีมาก
เออ
พูดเลยว่าบุคคลที่อยากสวยต้องมีไว้ติดบ้าน
เออ
ถูกต้องไหม
สิบหกปีการันตีโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง
สิบหกปีแล้วเหรอ
สิบหกปีแล้ว
สิบหกปี
ที่ทำก่อนทำก่อนเกิดอีกนะ
แห่งความหลัง
อันนั้นเสร็จแล้วตายเลย อันนี้ไม่ตาย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับข่าวหน้ากล้าพูดแล้ว